ได้ยินมาตลอดครับว่าประเทศไทยเรามีทรัพยากรมีแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเขาบอกว่าดีครบหมดเลยครับสิ่งที่ขาดไปอย่างเดียวคือคนที่มาดูแลผู้นำประเทศที่มาดูแลในเรื่องของการท่องเที่ยวและมีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเราดีขึ้นครับ สิ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุนคือสนับสนุนให้ภาคเอกชนเขาสามารถทำมาหากินได้ช่วยเขาโปรโมทการท่องเที่ยวทำซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยให้โด่งดังไปทั่วโลกเหมือนที่เกาหลีที่ญี่ปุ่นทำนะครับมีหน่วยงานโดยเฉพาะมาดูแลแล้วก็สนับสนุนเขาใช้เงินพันล้านเขาก็นำนักท่องเที่ยวมาได้หมื่นล้านใช้หมื่นล้านก็นำนักท่องเที่ยวมาได้แสนล้านอันนี้ไม่ได้กระทบกับท่านรัฐมนตรีนะครับอยากให้ท่านได้งบประมาณเยอะๆแต่งบประมาณที่ได้เนี่ยแทนที่จะไปจัดอีเวนท์ทีเป็นพันล้านร้อยล้านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาสนับสนุนภาคเอกชนให้เขาเดินได้เขาลืมตาอ้าปากได้ให้ต่างชาติรู้จักสถานที่เที่ยวของเราเยอะๆในรัฐบาลต้องมีวิสัยทัศน์เข้าไปดูแลส่งเสริมสนับสนุนนะครับในข้อกฎหมายต่างๆซึ่งต้องเรียนนะครับว่าข้อกฎหมายในบ้านเรานะครับที่เขาเรียกว่าเป็นใบอนุญาตไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารการขายเหล้าหรือโรงแรมเล็กมันคือใบไม่อนุญาตครับใบไม่อนุญาตคือถ้าคุณไม่มีเงินไปจ่ายใต้โต๊ะไปให้กับเจ้าหน้าที่คุณไม่สามารถได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องปลดล็อกโรงแรมเล็ก โฮมสเตย์ต่างๆต้องสามารถที่จะทำได้ประชาชนจะต้องอยู่ได้และประชาชนจะต้องสามารถทำมาหากินได้ตามกฎหมายครับ